ไฮโซฟลุคเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ มีแท็กหาไอจีอดีตภรรยา ยังเป็นที่จับตามองอย่างไม่กระพริบตาสำหรับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวบีน้ำทิพย์และไฮโซหนุ่มฟลุคชลัด คืบหน้าล่าสุดไฮโซฟลุคมีความเคลื่อนไหวผ่าน ไอจีสตอรี่แท็กหาไฮโซน้ำผึ้งจารุวรรณอดีตภรรยาคนแรก เป็นภาพผลิตภัณฑ์ไก่ไข่สด ธุรกิจของอีกฝ่าย พร้อมเขียนข้อความว่า เที่ยงแล้วไปทำกะเพราไก่ไข่ดาวทานดีกว่า ซึ่งไฮโซน้ำผึ้งก็รีโพสต์พร้อมข้อความว่า Thank you เรียกว่าแม้เลิกลากันไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆ ให้แก่กันเสมอ